ใส่เสื้อทีมรักนะครับวันนี้ถึงแม้จะไม่ได้ลุ้นแชมป์อะไรก็ตามนะแต่ก็รอลุ้นแมนซิตี้กับลิเวอร์พูลนะครับว่าใครจะได้แชมป์พรีเมียร์ลีกในปีนี้ไปครองนะครับคลิปนี้ผมจะมาอัปเดตข่าวสารสำหรับ cryptocurrency รวมถึงอัปเดตแนวโน้มและอัปเดตกราฟ ดี ซี ทำไมราคาบิตคอยน์ถึงมีการปรับตัวขึ้นมาน่าสนใจและวางแผนยังไงดีไปติดตามในคลิปนี้นะครับกินกาแฟเหมือนเดิมครับสองแก้วแล้วนะวันนี้ ลุย สวัสดีเพื่อนๆชาวคริปตีเคเรโซเอ้ย cryptocurrency ลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้ผมเลยนะครับผมมาเสนอแนวคิดและมุมมองส่วนตัวผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนเนาะวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสอง เดือนห้านะครับซึ่งวันนี้ Bitcoin มีการปรับตัวขึ้นมาถึงโซน สามหมื่น เนี่ยจะเป็นการกลับตัวจริงๆหรือยังเราจะมาพูดคุยรวมถึงอัปเดตข่าวสารในวันนี้เพื่อนๆอยากให้ผมพูดถึงเหรียญไหนหรือใครมีความคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างและก็อย่าลืมกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับโอเคเราไปพูดคุยในคลิปนี้กันครับเรามาดูที่ข้อมูลข่าวสารแรกจาก Cointelegraph นะเขาได้บอกว่า Bitcoin เนี่ยมีโอกาสปิดแท่ง Week ติดต่อกัน แปด แท่งนะครับซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่แย่มากๆที่เคยเกิดขึ้นมาในประวัติศาสตร์ในที่ซึ่งถึงวันนี้จะมีการปรับตัวขึ้นมาถึง สามหมื่น มันก็ถือว่าเป็นเรื่องดีในภาพ short term นะครับเนื่องจากว่าถ้าเรามองเป็นมุมมองของ Triangle ซึ่งผมก็มองเป็น Triangle เช่นเดียวกันหรือบางมุมมองผมจะมองเป็นการ sideway และผมก็ได้อัปเดตในมุมมองของผมไปแล้วในคลิปเมื่อวานนี้เพื่อนๆไปเปิดดูได้นะครับหรือผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เนาะในที่ซึ่งถ้าจะมีการปรับตัวจริงๆ บี ที ซี เนี่ยจะต้องเบรกเหนือโซน สามหมื่นหนึ่งพัน ให้ได้เพราะว่าจะเป็นการ confirm การ break Triangle เพื่อไป test โซนแนวต้านสำคัญหรือ Target จะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นสี่พัน ดอลลาร์ตามสัญญาค่า Max Pain ที่จะหมดอายุในช่วงสิ้นเดือนนี้ด้วยนั่นเองรวมถึงมุมมองขาลงก็คือการเบรกหลุดแนวรับสำคัญของ Triangle หลุดร่วงจากโซน สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย ลงไปเนี่ยมีโอกาสร่วงลงไปถึงประมาณ สองหมื่นสี่พัน สองหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ซึ่งเป็นสัญญา Put Option นั่นเองอันนี้ก็เพื่อนๆต้องระวังแล้วก็เอาไปวางแผนในการเทรดนะครับการปรับตัวในวันนี้อาจจะไม่ได้เป็นการบ่งบอกถึงว่าเป็นขาขึ้นเลยก็ได้ฉะนั้นแล้วเพื่อนๆอาจจะต้องรอสัญญาณในเชิงเทคนิคด้วยนั่นเองและในที่ซึ่งถึง Bitcoin จะปิด สามหมื่น ดอลลาร์ก็ตามแต่แต่ใน Time Frame Week ยังถือว่าเป็นการปิดที่แย่มากๆก็คือปิดแปดแท่งติดต่อกันนั่นเองนะครับและในส่วนของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย หรือหุ้นสหรัฐเนี่ยมีการปิดลบถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งบ่งบอกถึงว่าเป็นตลาดหมีที่ชัดเจนแล้วนั่นเองแต่ในที่ซึ่งว่าการปรับตัวขึ้นมาของ Bitcoin ในวันนี้เนี่ยก็ยังมีมุมมองเนาะที่ยังคงน่ากังวลอยู่ก็คือในส่วนของดัชนีของหุ้นสหรัฐนั่นเองที่มีการปรับตัวลดลงมาถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากไฮเดิมนะครับซึ่งได้บ่งบอกว่าเป็นตลาดหมีอย่างชัดเจนเรียบร้อยและทำไมมาส่งผลอะไรกับ Bitcoin ล่ะก็เนื่องจาก Bitcoin เนี่ยวิ่งตามกลุ่มหุ้นเทคซึ่งกลุ่มหุ้นเทคก็คงหนีไม่พ้นกับกลุ่มหุ้นสหรัฐเหมือนเดิมนะครับในเมื่อหุ้นมีการปรับตัวเป็นตลาดหมีอย่างชัดเจนและผมก็ได้อัปเดตไปแล้วว่ามีโอกาสจะปรับตัวลดลงอีกถึงเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ นะเพื่อกลับมา test แนวรับสำคัญและแสดงว่า Bitcoin ก็อาจจะวิ่งตามกลุ่มหุ้นก็ได้เนื่องจาก Bitcoin วิ่งตามหุ้นเทคแทบจะเป๊ะๆเลยนะครับฉะนั้นแล้วถ้าหุ้นมีโอกาสปรับตัวลดลง Bitcoin ก็ยังคงมีแนวโน้มที่อาจจะยังปรับตัวลดลงอยู่นั่นเองบวกกับในส่วนของ Dollar Index ที่มีการปรับตัวสูงขึ้นในรอบ ยี่สิบ ปี ส่งผลตรงกันข้ามกับราคา Bitcoin เนี่ยทำให้ราคา Bitcoin ปรับตัวลดลง ฉะนั้นแล้วมุมมองต่างๆ ยังคงเป็นมุมมองขาลงในภาพระยะกลาง และก็ระยะยาวสำหรับ Bitcoin อยู่นั่นเอง เพื่อนๆก็ต้องระวังไว้ อีกทั้งในเดือนพฤษภาคมเนี่ยต้องบอกว่าในปีนี้เนี่ยถือว่าเป็นการปิดที่แย่มากๆ ในรอบหลายๆ ปีตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม ซึ่งมีเพียงแค่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยที่ปิดสูงสุด สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในรอบของเดือนนี้ แสดงว่าปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีที่แย่พอสมควร และเป็นการปิดที่แย่ที่สุดในรอบ ห้า เดือนตั้งแต่ต้นปีก็ว่าได้นะครับ และอีกทั้งในส่วนของเดือนหน้ามิถุนายนเนี่ยก็ต้องมารอรุ้นการประกาศของเฟดอีก และในเชิงสถิติแล้ว สอง ปีล่าสุดในเดือนมิถุนายนเนี่ยก็ดันมีการปิดลบถึงประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนั่นเองนะครับ ฉะนั้นแล้วก็ต้องบอกว่ายังมีโอกาสที่จะยังเป็นขาลงในภาพ short term หรือในช่วงของเดือนหน้าอยู่นั่นเองนี่ก็ต้องระวังไว้นะครับ โอเค สุดท้ายแล้วเราลองมาอัปเดตกราฟกันในภาพ long term นะเป็นมุมมองต่างๆนะครับ เพื่อนๆก็เห็นว่าจริงๆแล้ว Bitcoin มีการวิ่งเป็น triangle ในกรอบนี้เนาะซึ่งก็มีโอกาสนะกลับลงมา test trend line ตรงนี้ channel ตรงนี้มันมีหลายโซนเนาะก็จะเป็น channel sideway ขาขึ้นแบบนี้ ซึ่งจุด bottom ก็คืออยู่ปลายไส้เทียนนั่นเองนะครับถ้ามันเป็นมุมมองในการ sideway ในกรอบแบบนี้จะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน สองหมื่นหกพัน อาจจะเป็นจุด bottom ในการกลับตัวนะครับจาก trend line แนวรับสำคัญ หรืออีกมุมมองหนึ่งเพื่อนๆเห็นว่ารูปแบบของ triangle ตรงนี้โซนแนวรับสำคัญจะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสองพัน จนถึง สองหมื่นสี่พัน โดยประมาณ ก็จะใกล้เคียงกับในส่วนของเส้น เอ็ม เอ ใน Time Frame Weekly นั่นเอง ฉะนั้นแล้วเพื่อนๆอาจจะแบ่งไม้ป้องกันความเสี่ยงไว้ตั้งแต่โซนช่วง สองหมื่นเจ็ดพัน จนถึง สองหมื่นสองพัน นั่นเองนะครับ และแน่นอนพอเรามาเปรียบเทียบกับในส่วนของเส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบห้า เพื่อนๆเห็นว่าแต่ละช่วงที่ผ่านมา Bitcoin มักจะมีการมา test เส้นนี้อยู่เสมอใน Time Frame มันนะครับ ช่วงปี สองพันสิบเก้า เนาะก็จะมีการมา test เส้นแล้วก็ sideway อยู่อย่างนี้ไปสักพักนะใช้เวลาอยู่นานพอสมควรนะครับ แล้วก็ทั้ง อาร์ เอส ไอ ด้วย sideway อยู่โซน oversold เอง แต่ก็ในช่วงปี สองพันยี่สิบ ก็กลับมา test และ sideway อยู่หลายเดือนพอสมควรนะประมาณ สี่ถึงห้า เดือน และที่สำคัญและก็คือช่วงปัจจุบันเนี่ย อาร์ เอส ไอ ของเรากลับมา test และเหลือเพียงแค่การ sideway และการกลับตัวเท่านั้น แสดงว่าในส่วนของเส้น อี เอ็ม เอ ที่สำคัญตรงนี้ หรือราคาประมาณ สองหมื่นสี่พัน จนถึง สองหมื่นเจ็ดพัน เนี่ยอาจจะเป็นจุดต่ำสุดแล้วนั่นเองนะครับ เพื่อนๆอาจจะรอการ sideway ออกไปก่อน ซึ่งก็ต้องบอกว่าใช้เวลาหลายเดือนพอสมควรเนาะกว่าจะกลับตัวเป็นขาขึ้นจริงๆ เพราะว่าเราต้องรอในส่วนของสัญญา อาร์ เอส ไอ เนี่ยมีการปรับตัวขึ้นจากโซน oversold ด้วยนั่นเอง Time Frame Month Percent Band เนี่ยนะครับเพื่อนๆเห็นว่าโมเมนตัมสีเหลืองเนี่ยเริ่มโผล่ออกมาจากโซนสีม่วงแล้วบ่งบอกว่าช่วงนั้นเริ่มเป็นช่วงที่เป็นจุดต่ำสุดแล้วนั่นเอง ถ้าใครเข้าซื้อช่วงนั้นบ่งบอกว่าจริงๆแล้วคุณได้ของที่มีต้นทุนที่ถูกนะ พอที่จะทำกำไรในภาพ long term ได้นั่นเอง เพื่อนๆเห็นได้ตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า ถ้าเริ่มมีสีเหลืองๆโผล่มาเมื่อไหร่ ก็บอกว่าช่วงนั้นเป็นจุดต่ำสุดจริงๆ เพียงแค่ว่าจะใช้เวลานานแค่ไหนนั่นเอง ถึงจะกลับตัวเป็นขาขึ้นเนี่ย เราก็ต้องรอก่อนเนาะจนกว่าโมเมนตัมสีเหลืองจะหายไป ปีปัจจุบันเนี่ยเราเริ่มจะโผล่ขึ้นมาเท่านั้นเอง ก็คืออาจจะต้อง รอเวลาในการ sideway ออกไปนั่นเองนะครับ matrix ของความเสี่ยงสำหรับแพนซีเขาได้เอามาบอกเนาะก็จะอยู่ในช่วงที่เป็นโซนสีเขียวเนี่ยบ่งบอกว่าเป็นโซนที่มีนัยสำคัญที่ Bitcoin เนี่ยมีราคาถูกมากๆและมีโอกาสที่จะปรับตัวลงมาถึงก็คือจะมีช่วงตั้งแต่ สามหมื่นหนึ่งพัน สองหมื่นหกพัน และก็ สองหมื่นสามพัน ที่อาจจะเป็นจุดต่ำสุด ก็จะตรงกับหลายๆมุมมองที่บ่งบอกว่าช่วง สองหมื่นเจ็ดพัน จนถึง สองหมื่นสองพัน เนี่ยเป็นจุดต่ำสุดนั่นเอง เพื่อนๆก็เลยอาจจะเอามุมมองตรงเนี้ยไปวางแผนในการเข้าซื้อก็ได้นะครับ ผมก็มองว่าเออมันเป็นโซนที่น่าสนใจ เอาละครับ ก่อนจะไปอัปเดตกราฟก็ฝาก OKX ไว้ด้วยนะครับ ใครที่สนใจที่จะเทรดที่ OKX มีส่วนลดค่าธรรมเนียมสูงถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าใช้รหัสแนะนำของผมน่าจะสูงกว่าหลายๆที่เลยทีเดียว เพื่อนๆสามารถคลิกที่ลิงก์แนะนำใต้คลิปด้านล่างของผมได้เลย เพื่อนๆสามารถใช้ส่วนลดเนี้ยได้ตลอดชีวิตเลยนะครับ ซึ่งส่วนลดค่าธรรมเนียมมีผลต่อการเทรดมากๆ เพื่อนๆเห็นว่าผมเทรดเยอะมากๆ แล้ววันนี้ก็ค่อนข้างที่จะยังติดลบอยู่เนาะ แต่ว่ามันก็ติดลบเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ผมเนี่ยเปิดออเดอร์ค่อนข้างเยอะเนื่องจากค่าธรรมเนียมมันถูกนั่นเองครับ เพื่อนๆก็ลองคลิกที่ลิงก์แนะนำของผมได้เลยเนาะ โอเคครับ แล้วเราก็จะมาอัปเดตกราฟ บี ที ซี กันเนาะ ซึ่งผมก็มองเป็น Triangle และเป้าก็จะอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นสี่พัน ก็จะตรงกับค่า Max Pain หรือราคาไทย หนึ่งจุดหนึ่งหก ล้านโดยประมาณนะครับ ในที่ซึ่งเพื่อนๆอาจจะเห็นว่า โอ้โห ผมตีเส้นอะไรไว้เยอะแยะมากมายเนี่ย มันก็เป็นเกี่ยวกับการประชุมของเฟดที่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนาะ จนถึงช่วงปีปัจจุบันยาวไปจนถึงสิ้นปีเลยนะครับ ที่ผมทำสีเขียว สีเหลือง สีแดงไว้เนี่ยก็คือว่าสีเขียวคือช่วงที่มีการประชุมของเฟดและจะมีการประกาศของเฟดเนาะ หลังจากนั้นก็คือกราฟมีการปรับตัวสูงขึ้น แต่สีเหลืองหมายความว่ากราฟมีการ sideway ต่อไปนะครับ สีแดงก็คือกราฟได้ร่วงลง มีการปิดหลุดร่วงเนี่ยสามรอบจากการประกาศของเฟด และมีการปิดบวกถึงสามรอบจากการประกาศของเฟด และมีการเกิดการ sideway อีกสองรอบ ฉะนั้นเราต้องบอกว่าโอ้โหมันมีความผันผวนตลอด ถ้าหากมีการประกาศของเฟดที่เกิดขึ้น ซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับปีปัจจุบันแล้วก็มีช่วงนี้นะครับ หลังจากนั้นพอประกาศปุ๊บกราฟก็มีการดีดตัว แต่สุดท้ายก็ร่วงลงกลับอยู่ดี เป็นเหมือนการ sideway ไปอยู่ดี ช่วงนี้ประกาศอีก มีการปิดบวกก็จริง แต่สุดท้ายก็ร่วงยับอยู่ดี แล้วตรงนี้ประกาศอีกก็ร่วงอยู่ดี แสดงว่าเมื่อมีการประกาศของเฟดเมื่อไหร่เนี่ย ราคาค่อนข้างจะผันผวนสูงมากๆ ในที่ซึ่งจะมีการประกาศอีกในช่วงวันที่ประมาณ สิบสาม มิถุนายน หรือเดือนหน้าเอง เพื่อนๆก็ต้องระวังในการปรับตัวของราคาบิตคอยน์ในช่วงวันนี้ ซึ่งอาจจะเป็นการปรับตัวเพื่อขึ้นไป test แนวต้านสำคัญ และลงต่อก็ได้จนกว่าว่าเฟดจะมีการเปลี่ยนแนวโน้มที่เกิดขึ้นนะครับ และเพื่อนๆก็เห็นว่าสิ่งที่น่าลุ้นก็คือว่าการเกิด divergence เกิดขึ้นใน time frame daily เนี่ยมีโอกาสหรือเปล่าที่จะผลักดันราคา Bitcoin ให้กลับตัวในภาพ short term เหมือนอย่างช่วงกลางปีเนี่ยเป็นไปได้ไหม ช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าขึ้นไปเยอะพอสมควรแล้วก็เกิดการพักตัวนะ จากการเกิด bullish divergence เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งผมก็ต้องว่าเออมันก็เป็นไปได้ ซึ่งถ้าเรารับความเสี่ยงได้น้อย ผมก็มองว่าเดี๋ยวรอราคาของ Bitcoin เนี่ยในการ break triangle ออกไปก่อนดีกว่า ถ้าเราเทรดในเชิงเทคนิคเนาะก็จะเป็นในส่วนนี้เนาะเพราะว่ามันเกิดสัญญาณ divergence เกิดขึ้นแล้ว เพื่อเห็นว่า แมค ดี ตัดกันแล้ว Sto เนี่ย sideway อยู่โซน overbought เรียบร้อยแล้ว RSI break เหนือโมเมนตัมเรียบร้อยแล้ว เป็นสัญญาณที่ดีในภาพ short term ที่อาจจะผลักดันราคา Bitcoin ให้ break เหนือ triangle ได้ แต่ผมก็ต้องบอกว่าผมไม่ทราบว่าราคาจะไปทิศทางไหน โดยที่ผมมองว่าถึงจะขึ้นไป ก็จะเป็นการขึ้นเพื่อลงต่ออยู่ดีนะครับเพื่อกลับมา test แนวรับสำคัญอีกรอบนึง เพราะว่าผมอยากเห็นเป็นสัญญาณของ double bottom แบบนี้เนาะเกิดเป็น double bottom แบบนี้ แล้วค่อยกลับตัวแบบแบบนี้ผมมองว่าถึงจะสวยๆเนาะมันก็จะสอดคล้องกับการประชุมของเฟดที่จะเกิดขึ้นในช่วงของเดือนหน้าพอดี ถ้ามันเป็นมุมมองนี้ผมก็มองว่าเออมันก็โอเคนะ ก็ไม่ได้แย่นะเฟดอาจจะเปลี่ยนแนวโน้มก็ได้นะครับในช่วงของเดือนหน้า ซึ่งผมก็ต้องบอกว่าผมไม่รู้เนาะว่ากราฟจะไปทิศทางไหน แต่ในภาพ long term ผมยังคงมองลงอยู่เหมือนเดิม และการที่จะเข้าเทรดในวันนี้ ผมมองว่าก็ควรรอสัญญาณของการ break triangle ออกไปให้มันชัดๆนะครับแล้วลงมาพักตัวก่อน ผมก็เลยมองว่าให้รอการ break และ sideway ก่อนนั่นเองในมุมมองของผมนะ ผมไม่ได้บอกว่ามันจะไปทิศทางไหนเนาะถึงจะขึ้นไปก็รอให้เขากลับลงมา retest และ sideway ต่อไปก่อน ถึงจะเป็นแนวโน้มในการไปที่แนวต้านสำคัญ หรือตาม Target ของ Triangle นั่นเองครับที่ สามหมื่นสี่พัน หรือตามสัญญาค่า Max Pain ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้นั่นเอง รวมถึงในมุมมองขาลง มันจะลงหรือเปล่าครับแอด ผมก็มองว่าก็รอให้สัญญาณเขาเบรกร่วงลงมาแบบนี้ชัดเจนก่อน และกลับมา retest ก่อน ผมก็ถึงจะมองว่าโอเค น่าจะเป็นมุมมองในการปรับตัวเป็นขาลงเรียบร้อยแล้วแหละ เพราะว่าแนวโน้มต่างๆในภาพ long term เนี่ย coin เนี่ยยังคงเป็นขาลงอยู่เลยเพื่อนๆก็จะเห็นเนาะว่ายังคงเป็นขาลงอยู่เลย ก็รอให้เขากลับลงมา retest อีกสักรอบอาจจะสวยๆก็ได้ในภาพ long term นะครับซึ่งทำไมถึงต้องสวยล่ะก็เนื่องจากเกิดสัญญาณ divergence เกิดขึ้นแล้ว แล้วก็บางมุมมองอาจจะมองเป็นในส่วนของ falling wedge แบบนี้เห็นไหมครับ falling wedge ก็คือแนวโน้มในการปรับตัวเป็นขาขึ้นนะครับกลับมา test อีกรอบนึงแบบนี้แล้วค่อยพุ่งขึ้นไปแบบนี้ ก็ไม่เห็นเสียหายอะไร ก็ยังถือว่าสวยๆงามอยู่นะครับหรือบางคนอาจจะมองเป็นเอ่อ descending broadening wedge เนาะซึ่งมันก็จะเป็นประมาณมุมมองนี้เนาะ descending broadening wedge อันนี้มันจะเป็นภาพในภาพ long term เนาะก็ต้องรอลุ้นกันครับว่าแนวรับสำคัญที่ช่วง สองหมื่นเจ็ดพัน สองหมื่นแปดพัน เนี่ยจะรับอยู่ไหม หรือบริเวณปลายไส้เทียนเนี่ยจะรับอยู่ไหม และอีกทั้งจริงๆใน short term เนี่ยถ้าเราจะมองเป็นการ sideway เนี่ยมันก็เป็นไปได้เนาะก็คือการ sideway อยู่แค่เนี้ยครับเห็นไหมครับคือจริงๆแล้ว บี ที ซี การปิดขึ้นมาวันนี้จริงๆ ถ้าจะมองว่าไม่ได้มีนัยสำคัญอะไรเลย มันก็มันก็ถูกเนาะเพราะว่าเพื่อนๆเห็นว่าเขาก็วิ่งอยู่แค่นี้ครับวิ่งอยู่ในกรอบอยู่แค่นี้ยังไม่ไปไหนเลย บางคนที่รับความเสี่ยงได้น้อยเข้าไปอีกเนี่ยอาจจะรอในการ break การ sideway แนวต้านสำคัญของการ sideway ออกไปก่อนก็ได้ เพื่อเป็นการยก low ที่แท้จริง แล้วแต่มุมมองเนาะผมก็จะมองเป็นทั้งการ sideway และก็ในรูปแบบของ triangle นั่นเองนะครับแต่ผมมองว่าตอนนี้มันก็ไม่น่าเทรดเท่าไหร่เนื่องจากความเสี่ยงมันสูง และการ sideway ของเขาเนี่ยค่อนข้างแปลกพอสมควรในช่วงนี้เนาะเนื่องจากดูถ้าจะเอาแน่เอานอนอะไรไม่ค่อยได้นะครับผมก็มองว่าก็รอให้เขาเบรกเลือกทางออกไปนั่นเอง ซึ่งเพื่อนๆเห็นนะว่าช่วงนี้มันก็มีความผันผวนสูงมากๆนะขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลง แสดงว่าการเทรดในช่วงนี้มีความผันผวนสูง แล้วก็ถ้าใครจะเทรดเนี่ยก็ต้องรีบเข้ารีบออกเนาะและส่วนหนึ่งที่ทำไมถึง Bitcoin อาจจะมีการปรับตัวในช่วงของการปิดแท่ง week week นี้ต้องรอปิดแท่งกันนะครับ เพื่อนๆเห็นว่าเกิดเป็นเหมือนสัญญาณ hidden bullish divergence เกิดขึ้นตรงนี้เนาะก็จะเหมือนกับในช่วงโควิดที่เกิดขึ้นเลยก็คือคือช่วงนี้เนาะเห็นไหมครับแต่ว่าในช่วงนี้เนี่ย มันก็มีการกลับตัวจริง แต่เป็นการกลับตัว sideway อยู่อีกประมาณ หนึ่ง เดือนต่อจากนั้นนะครับ แสดงว่าถึงจะเป็นการปรับตัวในช่วงของเดือนนี้ก็อาจจะ sideway ต่อไปอีกประมาณ หนึ่ง เดือนนั่นเองนะครับ มันก็อยู่ที่มุมมองนะว่าเพื่อนๆจะเอามุมมองไหนไปวิเคราะห์เพิ่มเติมนะครับ นี่ก็เป็นทั้งหมดทั้งมวลในมุมมองของผม ซึ่งก็ยังรอในส่วนของ อาร์ เอส ไอ เนี่ยกลับลงมา test โซน oversold อยู่เหมือนเหมือนกันนะครับ ก็ต้องบอกว่าตรงเนี้ยยังไม่ได้มาถึงโซน oversold เลย เอาละครับเพื่อนๆสุดท้ายนี้ผมก็ไม่ได้บอกว่าสิ่งที่ผมพูดมันจะถูกเนาะ มันมีหลายๆมุมมอง และผมก็ไม่ได้ทราบว่าราคาหรือกราฟเนี่ยจะไปทิศทางไหน โดยในภาพ long term แล้วผมยังคงมองลงอยู่เหมือนเดิม จนกว่าว่าเฟดจะมีการเปลี่ยนแนวโน้มหรือเปลี่ยนนโยบายเกี่ยวกับเรื่องดอกเบี้ยนั่นเองนะครับ และเงินก็ยังไม่ได้ไหลเข้ามาเลย รวมถึงในส่วนของหุ้นสหรัฐก็ยังคงเป็นตลาดหมีอย่างชัดเจนมากๆ ฉะนั้นแล้วการปรับตัวในวันนี้น่าจะมีความผันผวนสูงพอสมควร หรืออาจจะมาในส่วนของสัญญา option ที่จะหมดอายุในช่วงของสิ้นเดือนนี้ที่มีค่า max pain อยู่ประมาณ สามหมื่นสี่พัน ทำให้ราคามีโอกาสที่จะวิ่งไปถึงโซน สามหมื่นสี่พัน เนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนั่นเองนะครับในภาพ short term อันนี้ก็อยู่ที่เพื่อนๆจะเอาไปวางแผนในการเทรดเนาะแล้วผมก็ฝาก OKX ไว้ด้วยนะครับ ใครที่สนใจที่จะเทรดก็คลิกที่ลิงก์แนะนำใต้คลิปด้านล่างของผมได้เลย ใครมีความคิดเห็นยังไง คิดว่ากราฟจะขึ้นหรือลง ลองคอมเมนต์พูดคุยไว้ที่ใต้คลิปด้านล่างหน่อยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปด้วยเนาะ และใครสนใจที่ให้การสนับสนุนผมเนี่ยสามารถสมัครสมาชิกที่หน้าช่องของผมได้เลย ผมจะอัปเดตอารมณ์ที่สำคัญไว้ในชุมชนสำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับ อย่าลืมไปเหาฉลามที่กอยมากับผม ผมตั้งใจทำทุกคลิป และอยากให้เพื่อนๆได้ตังค์ ดีใจที่ได้พูดคุยกับเพื่อนๆทุกคนในวันนี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย